สวัสดีสัปดาห์ใหม่นะครับท่านนายกท่านรองครับ
สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทยาคุณวิยดาครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับแหมวันนี้วันจันทร์ด้วยนะฮะการจราจรนี่เป็นยังไงบ้างครับฝนทำท่าเหมือนจะตกเหมือนกันท่านนายกท่านรองฮะ
ค่ะ อืม
ครับผม
มีมีฝ่าฝนมาบ้างไหมฮะ
เหมือนเดิมนะต้องเหมือนเดิมว่าก็ต้องก็ต้องรับสภาพไปทุกๆวันนะครับ
นะครับแหมก็นึกว่าจะได้ฝ่าฝนเหมือนกันบางท่านบอก
ค่ะ อ่ะ ค่ะแล้วทั้งสองวันในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์ได้พักผ่อนไหมคะ
ครับ มีภารกิจไหมฮะ
ก็ ทำงานตลอดนะครับพวกเราไม่ค่อยได้มีเวลาหยุดเพราะเราถือว่าเรายังมีแรงที่ทำงานให้สังคมอยู่เราขอทำไปตลอดจนกว่าเราจะหมดแรงนะครับ
อืม อืม
นี่แหละครับเช่นเดียวกันกับสวพเก้าหนึ่งเราก็ดูแลตลอดยี่สิบสี่
อือหื อ ค่ะ
ชั่วโมงด้วย
นะคะ
ใช่แล้วครับใช่ครับผม
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยคำถามที่ฝากกันไว้ก่อนหน้านั้นเลยค่ะ ก่อนที่อาจารย์ทั้งสองท่านจะ
ครับ
เข้าสายมานะคะ บอกว่าคุณชัดชัยค่ะ ฝากถาม เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นภายในถนนในหมู่บ้านค่ะ มีสุนัขอยู่สองตัวเนี่ยวิ่งไล่กันมา ปรากฏว่ารถกระบะนี่รถกระบะนะคะ ก็ขับมาอย่างรถชนสองตัวเลย
โอ้
ก็เลยมีคำถามจากคุณจัดชัยว่ากระบะนี่มีความผิดหรือเปล่าคะ
ครับ
โอ้โหมันตอบอาจารย์เริ่มเริ่มคำถามก็ ก็เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะอาจารย์นะ
นะ
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
อาจารย์ก่อนดีกว่าอาจารย์ก่อนอาจารย์เจ้าก่อนดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ท่านรองเจ้าจอนะฮะ
ต้องถามต้องต้องต้องคุยอย่างนี้ก่อนครับ
ครับ
ค่ะ
สุนัขเนี่ยนะครับสุนัขเนี่ยสัตว์เนี่ยมันเป็นทรัพย์สิน เราคิดอย่างนี้ก่อนสุนัขไม่เป็นทรัพย์สิน
ครับ
ในทางกฎหมายนะครับสุนัขไม่เป็นทรัพย์สิน
อืมค่ะ
ทีนี้ไปชนสุนัขสองตัวตาย
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าในทางในทางแพ่งเอาทางแพ่งก่อนนะครับว่ามันก็เหมือนกับว่าไปทำให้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 ทรัพย์สินเขาสูญหาย
ครับ
อืม
นะครับทำทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายขอโทษนะมันก็ต้องชดใช้เขาล่ะ
ค่ะ อ่า
ทีนี้มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้อีกว่าว่าเอ๊ะสุนัขเป็นประมาทหรือเปล่า
ครับ
สุนัขประมาทร่วมนะคะ
เป็นประมาทหรือเปล่า อ่าสุนัขประมาทหรือเปล่าพูดอย่างนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้าว่ากันไอ้ไอ้ข้อเท็จจริงที่ควรจะเป็นอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
สุนัขของใครก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่ถนนเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าผัวจะเอาสุนัขมาเดินเล่นบนถนนเนี่ย
ฮะ
เจ้าของก็จะต้องมาดู
อ๋อ
อืม
นะครับเจ้าของก็ต้องมาดูด้วย
อย่างน้อยๆก็ต้องมีเชือกลากจูงอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับครับครับเจ้าของก็ต้องมาดูด้วย
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเจ้าของไม่ได้ดูแล้วสุนัขวิ่งออกมาเองแล้วมันเกิดกรณีอย่าง
อืม
พรวดพลาดออกมาครับ
นี้เนี่ย ครับผมผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าจะให้ไปชี้กันว่าถูกเนี่ยผมว่าปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
โลกแตก
อืม
อย่างเดียวเท่านั้นครับก็คือต้องอารุ่มอร่วยกัน
ค่ะ
นะฮะ
แต่ถ้าเผื่อถ้าสมมติว่าจะต้องเป็นคดีฟ้องร้องกันเนี่ยนะฮะมันคือพูดง่ายๆว่าถ้ายกคดีขึ้นศาลกันนั่นหมายความว่าหลังจาก
ครับ
ที่ที่ที่ปรีประนอมกันไม่กินแต่ แต่ถ้าถามผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าไปคุยกันจะดีกว่าครับ
อื
เออนะ
ปัญหาโลกแตกจริงๆครับปัญหา
ม นะ
ครับเพราะว่าถ้า
โลกแตก
มันน่าจะเป็นเรื่องที่ตกลงกันได้
ถ้าไปขึ้นศาลก็ไม่คุ้มกันแหละ
ใช
ไม่คุ้ม
่
นะครับ
กันนะครับไม่
ค่ะ
หมายแต่ว่าเจ้าของบางคนก็รักสุนัขจริงๆนะครับแต่ว่าก็ต้องดูแลให้ดีๆด้วยนะท่านรอง
คุ้มนะครับ เสียตังค์กันครับ ครับ ครับ
ครับนะแหมในซอยหมู่บ้านก็มีเหมือนกัน
ครับผม
เยอะ
แล้วรถวิ่งกันเร็ว
ครับ
ค่ะ
บางทีมอเตอร์ไซค์นี่ก็ก่อเหตุบ่อยไปชนสุนัขอะไรแบบนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับจนสุนัขก็เกลียดเลย
อืม
คราวนี้เข้าซอยไม่ได้แล้ว
ครับ
เห็นมอเตอร์ไซค์นี่วิ่งไล่ก่อนเลย
ครับ
ฮะ
นะคะ โอ้โฮ
ก็จำได้ไง
ค่ะ
จำแม่นเลยนะครับมีคุณประภพนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับทีมงานค่อยๆทยอยพิมพ์คำถามเข้ามาเห็นเรียนถามเข้ามานะครับบอกว่าคุณพ่อเนี่ยจดทะเบียนสมรสนะกับคุณแม่นะครับแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
มีที่ดินนะครับนสสามอยู่แปลงหนึ่ง
ครับ
นะครับเห็นบอกว่าปีห้าสิบที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตที่ดินก็ยังไม่ได้แบ่งให้กับลูกนะครับพอต่อมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับคุณยายก็คือคุณแม่ของพ่อเนี่ยแหละก็เสียชีวิตด้วยนะครับในปีห้าสาม
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็คุณน้าเนี่ยต้องการจะฟ้องเอาที่ดินของคุณพ่อเห็นบอกว่าโดยอ้างว่าพ่อเนี่ยนะเมื่อพ่อเสียชีวิตนะครับ คุณยายซึ่งก็เสียชีวิตตามทีหลังเนี่ยนะครับนะเห็นบอกว่าทางคุณน้าเนี่ยก็เป็นทายาทใช่ไหมฮะ คือน่าจะมีสิทธิ์ในการได้รับที่ดินของคุณพ่อด้วยเอ๊ะลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณน้าสามารถที่จะฟ้องคุณประภพฮะขออภัยสามารถที่จะฟ้องได้ไหมครับคุณประภพนี่เป็นคุณน้าไหมทีมงาน
อืม
เป็นอ๋อคุณน้าจะฟ้องใช่ไหมฮะคุณน้านะครับคุณน้าจะฟ้องได้ไหมครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
ในเรื่องของกฎหมาย มรดกเนี่ยนะครับประมวลกฎหมายแพ่งว่าด้วยมรดกเนี่ยพ่อกับแม่นะครับอันเนี้ย
อืม
จดทะเบียนสมรสกัน
ครับ
และมีลูกสองคนผมอธิบายทีละส่วนนะครับ
ใช่ฮะ ครับ
พ่อกับแม่อย่างนี้ถามว่าถ้าสมมุติว่าคุณพ่อเสียชีวิต ตรงนี้นะครับถ้าคุณพ่อเสียชีวิตคุณแม่ก็ยังอยู่ลูกสองคนก็ยังอยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับทรัพย์มรดกที่มีอยู่ของพ่อแม่เอาอย่างนี้นะฮะของพ่อแม่ ทรัพย์มรดกทั้งหมดเนี่ยครึ่งหนึ่ง จะถูกแบ่งไปให้แม่
ครับ
อีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ จะแบ่งกันเป็นสองส่วนคือแม่ก็ได้อีกครึ่งหนึ่งและลูกสองคนก็ได้อีกครึ่งหนึ่ง
อ๋อฮะ
อย่างนี้นะครับ นี่นี่คือส่วนของก้อนแรกว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนที่ว่านะครับ
ครับ
ยายเนี่ยซึ่งเป็นแม่ของแม่เนี่ยถูกตัดนะครับไม่ได้รับมรดก นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันมาอีกส่วนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ทั้งพิธีกรสองท่านถามคือ
ครับ
คุณยายเนี่ยมาเสียชีวิตลง
ใช่ฮะปี
อืม
คุณยายเสียชีวิตลงเนี่ยต้องพูดถึงทรัพย์มรดกของคุณยาย
ห้าสาม
ถ้าคุณยายเสียหมดเสียชีวิตลงถามว่าคุณตายังอยู่หรือเปล่าคุณตาก็ไม่อยู่แล้วสมมติว่างั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
คุณยายเนี่ยมีลูกคือคุณแม่ ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
และคุณแม่เนี่ยมีพี่น้องอีกกี่คน พี่น้องอีกกี่คนก็แล้วแต่สมมติมีพี่น้องรวมกันแล้วสามท่านก็เอาสามเนี่ยไปหารทรัพย์สินของคุณยาย
อ๋อ ครับ
ว่ากันอย่างนั้นนะครับทีนี้
ค่ะ
ส่วนคุณคุณน้าเนี่ยจะไปแบ่งคุณน้าก็มีส่วนแบ่งในทรัพย์สินของคุณยาย ในมรดกของคุณยาย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
น้าไม่มีไม่มีส่วนแบ่งอะไรเลยกับมรดกของคุณพ่อ
อ๋อ
อืม
เข้าใจแล้วฮะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ก็คือก็คือถ้าถ้าที่ดินของคุณพ่อเนี่ยแบ่งเป็นสี่ส่วนคุณแม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ไปสามส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นของลูกสองคนที่ต้องแบ่งกัน
ถูกต้องครับ สองคน ถูกต้องครับคนอื่นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับ
คุณน้านี่ไม่เกี่ยวเลย นะครับแต่คุณน้าจะมาได้ในส่วนของทรัพย์สินของคุณยายที่เสียชีวิตไปเมื่อปีห้าสาม
อืม
ถูกต้องครับ
นะครับ
อืม
ถูกต้องครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าฟ้องได้ไหมก็คือคงจะฟ้องไม่ได้ในส่วนของทรัพย์สินหรือว่าที่ดินของคุณพ่อฟ้องไม่ได้
เขาไม่ได้ครับ
อืมเพราะฉะนั้นคุณประภพก็คงสบายใจ
ถูกต้องครับแต่น้าเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวในทรัพย์สินของคุณยายได้ครับ
เออเอานะครับ
ค่ะ
ครับผม
แหมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับท่านนายกท่านรองและเดี๋ยวกลับมาเพิ่มเติมกันต่อช่วงหน้าจะมีสายสดเข้ามาเชิญได้เลยนะครับศูนย์
ครับ
สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ดถึงห้าศูนย์รวมไปถึงทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคุณจัน
พิมพ์ เก้าหนึ่ง ตามด้วยข้อความนะคะส่งมาที่
ครับ
สี่ห้าห้าสี่ห้าสองห้า ค่ะ
สักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ